สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่
สมุทรปราการโมเด
โมเด
ล
ล
ค่ะ
อาจารย์มิ้นครับ
อาจารย์โด่งค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์มิ้นครับ
ค่ะ
เรามีเครือข่ายที่จะทำงานสมุทรปราการโมเดลนี้ ประกอบไปด้วยสถาบัน
ค่ะ มีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ
และก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ ร่วมกับสถาบันอาหารนะคะ เราสามสถาบันร่วมรังสรรค์ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ด้วยแนวทางสำคัญของเราก็คือไม่รอ
ไม่ขอ
ลุกขึ้นทำด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเอ งนะคะ
วันนี้อาจารย์มิ้นมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะเราลงพื้นที่แล้วนะคะ อยากจะชวนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสนุกสนานที่ทีมของเราเนี่ย โอ้โห ลงมือทำกันอย่างขยันขันแข็งเลยทีเดียว ว่าแต่จะเป็นยังไง อาจารย์โด่งคะ
อย่างนั้นเราต้องไปติดตามพร้อมๆกันนะครับอาจารย์มิ้นครับ
ดีเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเล ย เย
เย้
สมุทรปราการโมเดล
้ ไม่รอ
ไม่ขอลุกขึ้นทำด้วยตัวเองสุดยอดครับอาจารย์มิ้นครับ
ลุกขึ้นทำด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ เราได้อัปเดตข้อมูลของสัปดาห์นี้กันไปแล้วนะคะอาจารย์
โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะและต้องบอกนะครับอาจารย์มิ้นครับว่าใครที่ได้ดูติดอกติดใจนี่ต้องกดไลค์
ใช่แล้ว กดแชร์แล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะเพราะว่าเรามีช่อง
โอ้โห
Channel YouTube ด้วย
ของเราสมุทรปราการโมเดล Channel ของเรานะครับเรามี
ใช่ค่ะ
Facebook Fanpage
ใช่ค่ะ
เรามีกลุ่มไลน์สมุทรปราการโมเดลที่จะพูดคุยสอบถามกันได้ใกล้ชิด
ถูกต้องค่ะใครสนใจข้อมูลนะคะ
ครับผม อือฮึ
ตามเรามาเลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันทุกๆสัปดาห์
และเราร่วมมือเป็นเครือข่ายกันนอกจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติของเราแล้ว ยังมีมหาวิทยาลัย
ธรรมศาสตร์และสถาบันอาหารด้วยนะคะ
จากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับโอ้โหสุดยอดปึกมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนครั้งหน้าครับอาจารย์นิน
ค่ะ ครั้งหน้ายังมีความสนุกรออยู่นะคะ สนุกแล้วได้ความรู้แบบนี้นะคะ มาดูกันว่าเราจะรังสรรค์ผลิตภัณฑ์ไปถึงไหนอะไรยังไงนะคะอาจารย์
ครับผม และวันนี้อาจารย์มินและผม
อาจารย์โด่ง
ลาไปก่อนพบกันครั้งหน้ากับสมุทรปราการโมเดลไม่รอ
ไม่ขอ
ลุกขึ้นทำด้วยตัวเอ
ด้วยตัวเอง สวัสดีค่ะ
ง